ไอ้อย่างนี้หมู่บ้านเนี่ยเขาไม่ได้ลงฐานรากอะไรไว้ให้เลยนะครับหมายถึงรอบๆตัวบ้าน
หมู่บ้านส่วนใหญ่ในกรุงเทพนะครับ
ครับ
ถ้าเป็น ด้านนอกของตัวบ้านเนี่ยเขาจะ
ครับ
on ground ไว้หมดครับ
ครับ
ไม่มีเข็มให้
อ๋อครับ
อ่าครับผมพวกพื้นโรงรถพวก terrace พวกอะไรเนี่ย
ครับ
ก็ส่วนใหญ่จะ on ground วางอยู่บนดินหมด
ครับ ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นก็จะเกิดปัญหาเวลาดินมันเซ็ตตัวมันยุบตัว
ครับ
อ่าปูน ลงพื้นโรงรถอะไรมันก็จะยุบตามลงไปครับ
ครับ
แล้วมันก็ทำให้เกิดโพรงระหว่างบ้านเพราะตัวบ้านเนี่ย มันเป็นเข็มยาวครับผมลงไป
ครับ
สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด เมตร
ครับ
ถึงชั้นดินดานเพราะนั้นตัวเขาไม่ขยับไปไหนแล้ว
อืมพูดง่ายๆก็คือถ้าตรงนี้
ครับผม
ลูกค้ามาแค่เทพื้นปูกระเบื้องมันก็มีโอกาสทรุดตัวแล้ว
เอออย่าใช้คำว่ามีโอกาสเลยครับถ้าไม่ลงเข็มเนี่ยแน่นอนครับในกรุงเทพ
โอเคครับ
ครับผม เพราะเป็นชั้นดินอ่อนทั้งนั้นเลยครับกรุงเทพ
ครับงั้นเดี๋ยวเราลองเดินไปดูตรงที่คุณเสี่ยบอกรอบๆตัวบ้านนิดนึงครับเอ๊ะเดี๋ยวนะครับผมเดินขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้มันเหมือนมันไม่เรียบอ่ะ
ครับผม อ๋อครับผม
ยังไงครับตรงนี้
คือพื้นโรงรถเนี่ยมันมี slope
อ่า slope อันนี้เข้าใจครับ
อ่าพื้น อ่าพื้นด้านด้านหน้าประตูบ้าน
terrace อ่า ครับ
อ่าเขาก็อยากให้มันใช้พื้นที่วางโต๊ะนั่งกินได้
ครับ
อ่านั่งวางของจัดปาร์ตี้อะไรได้แต่ว่าลูกค้าอยากเพิ่มฟังก์ชันเข้าไป
ครับ ครับ
อยากเอาอีโคคาร์คันเล็กๆขึ้นไปจอด
ตรงนี้เอารถขึ้นไปจอดได้หนึ่งคัน
ครับผมครับ
รับน้ำหนักได้
นิสสันมาร์ชสบายมากครับเพราะเป็น micropile มีคานคอดิน
รถนี่อย่างน้อยก็หนึ่งตันเลยนะครับหนึ่งตันเลยนะ
ครับผมสบายครับ
โอ้ครับ
ก็เลยต้องปรับ slope แบบนี้
อ๋อคือให้รถมันขึ้นง่ายแล้วก็ให้เขาออกได้ง่ายๆนะครับ
ครับ ครับ ประมาณนั้นครับ
ครับ
แล้วก็มาด้านนี้ก็มีห้องอเนกประสงค์เป็นตัว L ไปหลังบ้านเว้นระยะตามกฎหมายกำหนดครับผม ประตูก็ เป็น สวิงสองบาน